สาวทันตังกิเลวามุนินโทตันเตสัสสะภวันตุเตสยมังคลานิมาลาติเลกตวามุนินโทตันเตสัสสะภวันตุเตสยตวาทะเกตุกาหะทิสิพุทธเกนะเตสัสสะภวันตุเตสยสุขังอธิกามยนะตยันโตโพธิยาโมเลสกินังมโนกัมมังปณิทิเตนะจันตุอายุวัฏโกธานาวัฏโกสิริวัฏโกปิวินาสันตุจเตสัจจยาสิทธิทานังลาพันตุติภะกายัง พลังสิริอายุจาวันโนจาโภคังเทวตาสัพพสังฆานุ เว นาคทาโส ทิ ภาวันตุเต
อันนี้ก็หลวงพ่อพระคุณเจ้าเพิ่นก็เทศน์จบไปแล้วเนาะพี่น้องเนาะ เมื่อวานคืนเมื่อวานหนึ่งที่สามสิบมีนาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด การบวชสมโภชพระประธานพระพุทธรูปนะครับเนาะที่ วัดบ้านท่าคันซุมซัวเมืองละครเพ็งแขวงสาละวันครับพี่น้อง ตื่นเช้ามามื้อนี้ที่สิบเอ็ดก็มีการทำบุญตักบาตรตามธรรมประเพณีลาวอันดีงามเด้อพี่น้องเด้อในและต่างประเทศพี่น้องตามรับชมนี่แหละฮีตของเก่าโบราณพี่น้องยังหลงเหลือหลายเมืองลาวเพิ่นรักษาดีหลายแต่อ่อนซ้อนนำเนาะพี่น้องเนาะ อ่าแต่ก็ในมื้อนี้วันที่สามสิบเอ็ด อ่าตาหมีบ้านนาพี่น้องเอ้ย จากยูทูบเบอร์จากยูทูบเบอร์ยังแหละ <laughs> ขออภัยหลายๆมาร่วมบุญนำเพิ่นสายบุญสองฝั่งโขงพร้อมกับครูบาอาจารย์ เรียกไปมาหาสู่กันสังฆทานสมโภชพระประจำพี่น้องเอ้ยก็มาครูบาอาจารย์เพิ่น วันนี้ก็สันจังหันแล้วก็ สังกะรีเฒ่าสังกะรีวัดสิริย่าง พุ่นแหละลงทาหวยไข่ใหญ่เลยพี่น้องเอ้ยพี่น้องฝากของจนหอดมันวอนแล้วบัดนี้ อ่าดีไม่แห้งทุกคนเด้อพี่น้องเด้อขอจงมั่งมีสีสุข ทุกท่านทุกคนเด้อ อ่าสาธุสาธุสาธุ นะโมทามิจบคลิปเพียงนี้เลยครับพี่น้องครับสวัสดีครับ
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สัปปะริวะโอนุสยามาโอ อิปัตตานินาตุ อัมขอพระภิกษุสงฆ์จงงามเอาบิณฑบาตภัตตาหาร อันนี้ ให้แก่สรรพสัตว์ทั้งหลายทุกส่วนเจ้าถิ่นเจ้าทานเจ้ากรรมนายเวรไม่อาทุกข์ถ้าถึงสุขแล้วก็สุขยิ่งยิ่ง อันจะมาเบื้องหน้าคุณเถิดสาธุ สาธุสาธุ อนุโมทา
ปะเลนะปะติจันโตนิ